สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้นะที่ใครหลาย ๆ คนก็คงเตรียมตัวฮะที่จะไปต่างจังหวัดกันนะครับ แต่เรานะครับก็ยังคงนะครับ รับงานอย่างต่อเนื่องจริงนะครับ จะบอกว่า วันนี้ไม่ได้หายไปไหนทั้งวันนะวันนี้มีงาน maintenance ทั้งหมดสามคันนะครับต้องขออภัยกับลูกค้าที่มาแล้วอาจจะไม่ได้ทำนะครับ หรือว่าช่วงนี้ถ้าใครจะนัด ทำการ maintenance เนี่ยจะบอกว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะฮะวันเสาร์แล้วก็ วันจันทร์นะครับ มีมาจะค่อนข้างเต็มแล้ว แต่ถ้าจะมายังไงต้องสำรองคิวกันจองกันให้อย่างชัวร์ให้ชัดเจนนะฮะเพราะว่าจะบอกว่าช่วงนี้วันหยุดเนี่ยลูกค้ามาทำงานมา maintenance มาเคลือบแก้วกันเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นคิวเคลือบแก้วเลยนะ ไม่ใช่ maintenance นะเพราะวันนี้เรามี maintenance กันสามคันล้วนๆเลยทีเดียวนะครับสามคันนี่แล้วมีล้างอีกนะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักมากพอสมควรแต่ว่าเวลาเราทำงานตามคิว ซึ่งรถลูกค้าเคลือบแก้ววันนี้มีสองคันนะครับคันแรกก็คือ Civic นะครับอีกคันหนึ่งเป็น Isuzu นะฮะแต่วันนี้พามาดู Civic ก่อนเดี๋ยวจะพาไปดู Isuzu ด้วยนะครับว่า Isuzu นี่ทำอะไรอยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับตอนนี้นะฮะเราเตรียมผิว ของ Honda Civic นะครับ เอฟ ซี นะครับแต่ว่าไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะเป็นรถที่ใช้งานมาแล้วด้วยนะครับซึ่งจะบอกว่า เวลาในการทำงานเนี่ยมันก็จะมีความยากขึ้นแล้วก็มากขึ้นเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะบางจุดนะครับก็อาจจะไม่เงาใส เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับสำหรับใครที่ใช้สีดำต้องเข้าใจอยู่แล้วด้วยว่ารถกลุ่มนี้จะต้องดูแลกันเป็นพิเศษ หน่อยนะเราพามาดูผลงานเล็กน้อยนะยังไม่ได้เคลือบนะแล้วก็ยังขัดไม่เสร็จด้วยนะครับในส่วนของ วันนี้นะก็จะในส่วนของฝากระโปรงก่อนตรงที่ฝุ่นมันเยอะหน่อยนะเพราะว่ายังขัดไม่เสร็จอันนี้แค่เบอร์เริ่มต้นแล้วก็สังเกตดีๆนะครับสำหรับรถสีดำเนี่ย ถ้ารถคันไหนที่เขาเนี่ยน่าจะเก็บสีมา เราขัดแล้วเราจะรู้เลยนะครับ อันนี้นะครับจะบอกว่าสีเฉดไม่เท่ากันเวลาขัดเราจะเห็นมีรอยเขาเรียกว่ารอย รอยฟองอากาศนะครับในสีอันนี้เราแก้ไม่ได้แต่เราทำให้เงาใสได้นะสำหรับคันนี้นะฮะ จากที่ดูนะครับน่าจะมีบางชิ้นนะที่ทำสีมาแต่ว่าบางชิ้นก็ยังคงเป็นสีเดิมเพราะว่าผลึกเมทัลลิกมันไม่เหมือนกัน นะครับเรามองออกนะสังเกตนะในกล้องก็จะเห็นนะว่าผลึกเมทัลลิกมันคนละสีกัน เห็นไหมครับว่าเวลาทำไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นลึกนะแล้วมันเห็นจริงแล้วมันเห็นหมดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะก็จะมีสีเดิมอยู่แต่ว่าสีเดิมเนี่ยก่อนที่มันจะเป็นอย่างนี้อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ finale เนาะ ยังไม่ได้ finale นะครับอันนี้ยังเป็นเพียงตัวเริ่มต้นนะฮะซึ่งอีกไกลเลยสำหรับคันนี้อีกไกลเลยผมบอกเลยว่าวันนี้ น่าจะไม่ได้เคลือบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราหลังจากที่เราเนี่ยขัดเสร็จเนี่ยผมว่าคงต้องรอให้สีมันยืดแล้วก็จะเคลือบพรุ่งนี้ต่อนะครับสำหรับวันนี้ทีมช่างเรานี่ เต็มที่ทุกๆคนเลยเราพามาดูเนี่ยก่อนที่มันจะเคลือบมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยดูดิมันเป็นรอยแบบ ดูดีๆนะฮะ เป็นรอยแบบรอยลึกเลยนะเห็นไหม รอยที่การใช้งานมาเนี่ยก่อนหน้าหน้านี้มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยทีเดียวนะเห็นปะถ้ามองดูดีๆนะ ขุ่นทั้งคันนะครับซึ่ง เอ่อเวลาในการทำงานมากกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็ดูในสีบางจุดนะครับซึ่งคุณภาพของตัวสีเนี่ยเราจะปรับได้เพียงเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าสีมันดีเนี่ยเราก็จะปรับได้ค่อนข้างเยอะอย่างชิ้นเนี้ย ขุ่นมาเลยนะครับนี่ก็ขุ่นมาเลยนะครับ แต่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลองดูนะว่าเป็นยังไงท้ายดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ วันนี้ช่างลงทีมเลยทีมใหญ่สองคนนะครับเหมือนเดิม ดูจุดนี้นะเห็นไหมก็ดูดีๆก็จะมีรอยอยู่ แต่ผมว่าชิ้นนี้น่าจะ เก็บอะไรมาหรือเปล่านะครับอันนี้เราไม่ทราบนะรู้ข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่ง <coughs> อันนี้คือรอย ก่อนเคลือบก่อนขัดด้วยยังไม่ได้ขัดนะ เตรียมผิวไม่เสร็จเลย นะครับ อันนี้เห็นไหม นี่คือรอยที่ก่อนขัดนะครับ ที่หลายๆคนมองว่ารถตัวเองเงานะฮะต้องมามองในห้องนี้หรือว่าใครมีโทรศัพท์นะครับก็ ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ เปิดหน้าจอนะฮะลูดลูดลงมานะฮะเพื่อจะได้เห็นว่ามีไฟฉายนะใช้ไฟฉายเนี่ยอย่างนี้นะส่องมาที่ตัวสีผิวดู แล้วคุณก็จะเห็นความจริงเห็นไหม มันก็จะเห็นเหมือนกันเห็นไหม เนี่ยคุณก็จะเห็นเลยเห็นไหม ว่ารถเป็นยังไงนะครับไฟฉายจากมือถือนี่แหละนะครับเวลาตรวจงานนะ ใช้ได้เสมอนะครับ เรามาดูในส่วนที่ขัดอันนี้ยังไม่ได้ขัดนะเห็นไหมไม่ได้ขัดเรามาดูที่ขัดนี่เห็นไหมครับแตกต่างกันเห็นชัดนะ หน้าคนขัด ใสขึ้นมาทันทีนะครับ นะครับอันนี้ยังไม่เสร็จกระบวนการนะครับแต่ว่าคืนนี้ยังอีกยาวไกลเลยทีเดียวสำหรับทีมงาน RPM Auto Detailing นะฮะ ขอบคุณมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกคันหนึ่งนะครับวันนี้ ต้องขอขอบคุณนะฮะที่มาต่อคิวกันเลยนะครับ สำหรับฮอนสำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับคันนี้วันนี้น่าจะ ได้ได้เพียงแค่ขัดเท่านั้นอันนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าตามงานเลยทีเดียวถึงแม้ว่า จะมาส่งในช่วงเย็นก็ตามแต่ถ้าไม่ได้ไม่ได้นัดกันก่อนล่วงหน้าเนี่ยเราก็จะทำงานกัน ตามคิวเรื่อยๆเลยวันนี้มี maintenance มาเราทำ maintenance ก่อนเพราะลูกค้าต้องส่งนะครับ แต่ว่าเคลือบแก้วเนี่ยเราก็รับไว้นะครับแต่ว่าถ้าทำช่วงเย็นส่วนอีกคันหนึ่งนะฮะมาดูกัน <coughs> ขออภัยครับ แหมช่วงนี้ก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะฮะ อ่า พามาดูนี่อ่า <coughs> อีกหนึ่งคันนะฮะที่เข้าอยู่ในห้องนะครับถ้ามองดูดีๆตอนนี้นะโอ้โหเงามากนะครับเงามากๆเลยทีเดียวเพราะว่าลูกค้าบอกว่าเพิ่งเก็บสีมานะฮะเพิ่งทำสีมาเก็บรายละเอียดเก็บรอยมาหมดแล้วนะครับใช่ครับนั่นคือรอยของเอ่อที่ต้องทำสีนะครับแต่ว่าในส่วนของการทำสีมาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ลูกค้าไม่เคยเห็นข้างนอกข้างในข้างนอกเลยเนี่ย ต้องพาดูข้างในเนี่ยพาดูก่อนนะ ข้างในเนี่ยดูเลยสวยไหมเงาไหมเงานะคันนี้นะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะล้าง เช็ดให้เรียบร้อยอย่างเดียวลูกค้าก็ รอที่จะทำนะครับสิ่งแรกที่เห็นนะ นี่ถ้ามองกับที่ผมบอกส่องสวิลเนี่ยเขาจะเห็นน้อยนะดูแล้วเหมือนน้อยนะเดี๋ยวพาดูก่อนนะเพราะว่าห้องเนี้ย มันมีมายากลอย่างหนึ่งที่ลูกค้าหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็นห้องที่เอาไว้ตรวจงานด้วยแล้วก็ไว้ส่งงานด้วยอยู่แล้วซึ่งดูดีๆมันจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะนะแต่ที่จริงมันเห็นนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูอะไรเนี่ยเห็นสังเกตไหม นี่เริ่มรู้แล้วเห็นไหมครับว่าถ้าส่องไฟเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นฝ้าๆเลยนะครับมันคือการตรวจงานนะฮะเห็นไหมครับ ว่าจะเห็นสวิลนะฮะ ของตัวรถรอบคันเกิดจากการขัด สีนะครับจากอู่สีมานะครับเห็นไหมเห็นไหมขั้นๆเลยอันนั้นไม่ใช่ลายเมฆที่อยู่บนนั้นนะนั่นมันคือลายการขัดนะครับอย่างเงี้ยแสดงว่าขัดหนีซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเห็นเป็นคลื่นเลยเห็นไหม สิ่งที่ลูกค้าไม่เคยเห็นก่อนออกจากอู่นี่อันนี้ก็ลอยมาลึกเลย อันนี้ก็ต้องหาย ดูดีๆนะครับยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ได้ทำคือยังไม่ได้ทำนะฮะเห็นไหมเห็นอะไรไหมฟิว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 เลยนะครับเป็น เป็นคลื่นลงมาเลยนะครับ <coughs> ตรงนี้ต้องดูให้ชัดเจนก่อนนะครับซึ่งเราจะรู้เลยว่าประเมินงานในคันนี้นะครับ ต้องเสร็จอย่างน้อยวันจันทร์แน่ๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องต่อคิว กับรถ Honda Civic อีกนะครับ พามาดูอีกอันหนึ่งก่อนสำหรับห้องนี้จะมีไฟอยู่เพดานนี้นะเห็นไหม แล้วก็ไฟรอบข้างดูแล้วสวยงามเนาะแต่ถ้าไม่เงามันก็ยังเห็นนะแต่ถ้าผมปิดไฟนะครับแล้วผมเปิดไฟเหลืองแทน เปิดไฟเหลืองนะฮะ คุณจะเห็นอะไรที่มากกว่าเดิมอีก นี่ครับเมื่อสักครู่นี้นะนี่ เห็นไหมที่ฝากระโปรงก็เป็นสวิลเช่นกันนะครับ ที่ฝากระโปรงนี้ก็เด่นชัดขึ้นเช่นกันนะครับเห็นเป็นสวิลขึ้นมาอย่างเดียวอย่างดีเลยทีเดียวนะครับก็ เหมือนกันฮะทุกครั้งที่ลูกค้าเห็นที่ร้านผมนะ ผมจะโชว์ในกลางแดดเสมอเพราะว่าแดดเนี่ยมันทำให้เห็นได้ชัดขึ้นและสิ่งเวลาที่ผมปิดไฟแล้วเนี่ยเห็นไหมข้างๆก็จะเห็นชัดเข้าไปอีกนะก็จะมัวตาเข้าไปอีกทำไมดำมันไม่ดำมันไม่ใสนะฮะมันแตกต่างกันนะสำหรับคนที่ทำคนที่ไม่ทำนะครับเคลือบแก้วหรือว่าเตรียมผิวนะครับการเตรียมผิวก็จะมีระดับของของของความละเอียดอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยเวลาเราทำเสร็จนะครับเราจะรู้เลยว่าเออมันแตกต่างกันยังไงคันนี้ขัดแล้วก็แตกต่างบอกเลยแต่ตรงไฟเราก็ขัดให้ด้วยนะเห็นไหมไฟขึ้นฟ้าๆอยู่เนี่ยตรงนี้เราก็ขัดให้ด้วยยังไงคันนี้ก็ดูใหม่ ดูสดใสขึ้นแน่นอนนะฮะนี่เราพามาดูนะฮะยิ่งปิดไฟยิ่งมืดยิ่งเห็นนะเห็นไหมครับ นี่คือความแตกต่างของระดับไฟนะครับก็ ใครก็ลองเอาลองไปเล่นได้ครับปิดไฟมืดแล้วเอาไฟฉายของโทรศัพท์ส่องดูจะเห็นเลยว่ารถคุณเงาไม่เงา นะอันนี้นะ สำหรับคันนี้จะบอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องเริ่มพรุ่งนี้นะฮะสำหรับท่านเจ้าของรถที่ดูไลฟ์สดอยู่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะที่ให้ความไว้วางใจนะครับ นำรถคันรักของท่านนะครับมาเคลือบแก้วกับเรา RPM Auto Detailing นะฮะเมื่อกี้ผมปิดไฟใช่ไหมสีเหลืองหายไปแล้ว เห็นไหมเงาไหมฮะเงานะครับไม่เห็นอะไรหรอกนะครับเพราะว่าไฟมัน มันหลอกตาด้านบนนะถ้าจะให้ชัวร์นะครับใช้ไฟฉายในแนวอย่างเงี้ยข้างๆเลยใช้มือถือนี่แหละส่องข้างๆเลย จะเห็นของจริงทั้งหมดนะครับหรือว่าออกแดดก็จะเห็นนะสำหรับใครที่บอกให้ทำไมรถตัวเองขัดเพิ่งทำมาทำสีมาแล้วเขาขัดมาแล้วทำไมมัวมัวมันเป็นปกติฮะ เพราะเครื่องขัดมันมันไม่ใช่ ดี เอ ไม่ใช่ละมันไม่ใช่มันไม่ละเอียดนะครับไม่ใช่ว่าเขาอุสีไม่ดีนะแต่ว่าเขาทำได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องปล่อยให้สีมันจมอีกแต่ว่าคันนี้ทำมาวันยี่สิบวันแล้วสีเริ่มไม่จมแล้ววิธีการเช็คดูก็เอาเล็บเล็บจิกดูครับมันจะมันจะมันจะหดลงเล็กน้อยนะครับแต่คันนี้ถือว่าโอเคแล้ว นะครับ โอเคสำหรับ ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลนะฮะถ้าใครนะครับถ้าผมสามารถไลฟ์สดได้ยามค่ำคืนอีกทีนึงก็เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูเนาะว่าความคืบหน้าของ Civic เป็นยังไงส่วนคันนี้น่าจะพรุ่งนี้แน่นอนวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ